วัดป่าเขาล้อม อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรา ขอเรียนเชิญคณะศรัทธาสาธุชน ร่วมบุญกฐินประจำปี 2564 และพิธีเจริญอายุวัฒนมงคล หลวงพ่อชาญธัมมชโย ในวันเสาร์ที่ 6 พฤศจิกายน 2564 เวลาเช้า 9:59 น.ร่วมอัญเชิญแห่องค์กฐิน รอบวิหารศาลา ภาคบ่ายร่วมถวายมุทิตาสักการะ หลวงพ่อชาญธัมมชโย รับแจกของที่ระลึกวัดป่า หลังจากนั้นร่วมแจกทานปันสุข ข้าวสารอาหารแห้ง แก่ผู้ยากไร้ จึงขอเรียนเชิญคณะศรัทธาสาธุชน มาร่วมงานตามวันและเวลาดังกล่าว โดยพร้อมเพรียงกัน ท่านที่ประสงค์จะออกร้านโรงทาน อาหารถวายพระสงฆ์และเลี้ยงดูผู้คนที่มาร่วมงาน ติดต่อสอบถามได้ที่ 089 892 2420 081 906 7845 1 ปี 1 ครั้งกับการฉลองการจำพรรษาตลอดไตรมาส รักษาพระธรรมวินัย พระพุทธศาสนาอยู่ได้ เพราะเราใส่ใจในการทำบุญ